สูฟังเอาเด้อ คนไทยเด้อ กูจะอธิบายสู่สูฟังเด้อ เอามันสูมันปึก เข้าใจ มันโง่ เรียนพอเป็นเบเนี่ย เข้าใจไหม รวมฮอดบักประยุทธ์ จันทร์โอชา เข้าใจไหม กูบ่ได้ขอโทษไผ แล้วแต่สิพ้อผู้ใด เข้าใจไหม แล้วให้บักประยุทธ์ จันทร์โอชา รัฐมนตรีประเทศไทยน่ะ ไปด่าคนอื่นต่อเด้อ อย่ามาด่ากูคนชื่ออดิศักดิ์ ธานีเนียมเด้อ กูเรียนจบมาอีหลี เข้าใจไหม แค่กูพิมพ์ไปซื่อ เข้าใจไหม คนโง่ เข้าใจไหม พ่อใหญ่เจ้าของคาเมล่านั่นน่ะ คาเมล่าก็คือกล้องทุกอย่าง มันมีอยู่สองคนเป็นเจ้าภาพก็คือเจ้าของ
ฮัลโหล ฮัลโหล
มีบักอดิศักดิ์ ธานีเนียม
สวัสดีค่ะ
เรียนจบจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
ประจำ
มันเอาออกมาจากหน่วยตาสู เข้าใจไหม คำว่ากล้อง เข้าใจไหม กูอธิบายมานี่ นี่คือระบบกล้องตัวหนึ่งเนี่ย คันเห็นตาหน่วยเดียว เข้าใจไหม ซุมหมู่นี้ก็แม่นเหมิด ให้สูจำไว้ มันมีการเรคคอร์ดอยู่นำ หมาสี่โคตรแม่สู ให้กูว่าจะถอด อื้อหือ ซุมควายเอ้ย